มงลง
เราเออไม่รอดจนได้เป็นยังไงบ้างโควิด
ใช่ค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่เอ่อมาด้วยอาการก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรวจก็อ่ะสักทีให้มันจบจบไป
เราทีเราเตรียมใจมาก่อนหน้าแล้วใช่ไหมพี่แต้วว่ายังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
<laughs> ไม่หรอกก็เราก็เราก็พยายามแบบป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วไม่ได้แบบว่ากาดตกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็อ่ะไม่รู้แบบจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็รู้สึกว่า in trend ดีค่ะ
อืมแต่จริงๆอันนี้อันนี้มันมันมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนมันโดนกันเยอะใช่ไหมเป็นกันเยอะใช่ไหม
ใช่ก็เต้ารู้สึกว่าเออหลายคนรอบรายรายรอบตัวก็ค่อยๆนะโดนกันไปอะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ประกอบกับการเป็นครั้งเนี้ยมันไม่ได้รุนแรงมากด้วยสำหรับหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่รุนแรงก็อาจจะมีแต่ว่าแบบอ่าแต่ว่าอย่างเราเองก็ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มีอาการอะไรเยอะแยะมากมาย
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือเราตรวจแล้วตรวจอีกตรวจซ้ำตรวจอย่างเงี้ยเราไม่ติดแล้วครั้งครั้งนี้ต้องตรวจย้ำหลายรอบไหมพี่แต้ว
เออไม่ไม่ไม่ได้หลายรอบขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันมันเริ่มมาด้วยอาการนะก็เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วอืมหรือเปล่านะ
เออ อาการชัด รอบนี้อาการชัดกว่าทุกรอบที่ผ่านมา
ใช่ใช่ค่ะมันจะแบบมันจะมันจะเจ็บคอแบบแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็เหมือนจะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันวันแรกที่มีอาการเลยอ่ะก็ตรวจไม่เจอคือตรวจ เอ ที เค แล้วไม่เจอแต่ว่ามาเจออีกวันหนึ่งที่เริ่มเริ่มแบบเริ่มเป็นไข้ค่ะ
เอาจริงๆเราเราได้นับไหมก่อนหน้าเนี้ยที่เราแบบว่าลุ้นเป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นอย่างกี่รอบแต้ว
ไม่ไม่นับค่ะ <laughs> เพราะคือมันเหมือนกับเราก็อยู่กับมันไปไปเลยไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเออนับทำไมอะไรเงี้ยก็แค่คงเหมือนทุกคนแหละที่รอดูว่ามันจะไปจบแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้มันจบอย่างเงี้ยค่ะ
จัดแล้วไม่มีอะไร <laughs>
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
ไม่ตี
ไปสิ
ไม่ตีจ้ะ
เออ ประเด็นขาดเลยนะ
โอเคเอาต่อเลยค่ะอะไรนะคะ
เออ
ถึงไหนแล้วนะคะ
ค่ะ ถึงโควิดค่ะถึงโควิด
อ่ะเหมือนเหมือนทุกคนเหมือนทุก
เอาโควิดนะโอเค
ค่ะ
ที่บ้านหรือยังไงคะ
เอออยู่เออไป hospital ค่ะเพราะว่าอยู่กับคุณแม่ด้วยอะค่ะแต่คือปกติโชคดีที่เออใช้ชีวิตแบบค่อนข้างแยกกับคุณแม่อยู่แล้วหมายถึงไม่ไม่ได้ทานข้าวด้วยกันแบบเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนก็คนนอนก็คนละห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออเป็นเป็นเหมือนเกราะป้องกันไปชั้นหนึ่งแต่พอเป็นอ่ะเราก็เลยแบบไม่อยากเสี่ยงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะอยู่ hospital ดีกว่าค่ะ
นานไหมคะรักษาที่เราตามกระบวนการ
ก็อยู่อยู่ที่ hospital สิบวันค่ะใช่ค่ะสิบวันแล้วก็แล้วก็รอจนแบบเหมือนเอ่อตามที่คุณหมอแนะนำคือสิบสี่วันก็คือยังต้องห่างกับคุณแม่อยู่ก็จะก็ก็ห่างกันนานเหมือนกันค่ะ
หลังจากหาย
ได้ทำกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะในช่วงช่วงดูแลตัวเอง
อุ้ยก็อ่านหนังสือค่ะแล้วก็พักผ่อนประหนึ่ง staycation ค่ะแล้วก็
เออ
ออกกำลังกายเพื่อเช็ค ว่าปอดยังโอเคอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แล้วมันเหนื่อยขึ้นไหมแต่พอเราแบบ
เออมันมันก็เหนื่อยขึ้นด้วยแต่แต่ก็ยังไม่อยากสรุปแบบนั้นเพราะตอนนั้นมันยังมีไข้อยู่อะค่ะก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คนป่วยจะรู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยก็ก็ไม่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 ได้เหนื่อยขนาดนั้น
อันนี้เรียกว่าลองโควิดใช่ไหม
อันนั้นก็
อะไรนะคะ
มันคือลองโควิดอาการของลองโควิด
อาการตอนนี้
คือมีผลกระทบต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
มัน เออไม่ไม่ค่ะคือคือตอนที่เราเช็คอะก็คือเรายังอยู่ในโรงพยาบาล
อืม
ก็มันยังไม่ลองเนาะมันเพิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบอ่ะลองไม่ลองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการแบบสังเกตตัวเองค่ะ
บางคนเขามีผมร่วงอย่างเงี้ยพี่แต้วมีปะคะ
ร่วงอยู่แล้วปกติ
เออ
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ หรือเปล่า
เออลมหายใจสั้นลงอย่างเงี้ย
ค่ะ เออไม่นะคะก็ก็ปกติยังปกติอยู่ค่ะแต่ก็คือพยายามแบบพยายามทานวิตามินอะไรต่างๆวิตามินซีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่แบบน่าจะช่วยไม่ให้แบบเกิดลองโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้น ยังมีพลังเต้นเหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อ
เออ
ว้า
เออ
สู้ได้สู้ไหว
เป็นแฟนแซวว่าเจะแม่นาคีไม่รอด
เหมือนทุกคนอะ
เหรียญเหรียญเจ้าแม่นาคีสืบ
เออ
แต้วคือหลังจากที่เราเป็นปุ๊บคนจะบอกสักทีสักทีอะไรอย่างงี้กันทุกคนแทบทุกคนเลยฮะเห็นในโพสต์
แล้ว
มันเป็นเป็นอารมณ์ไหนนะสักทีนะแบบว่า
นาคี
เขาบอก
<laughs> ก็
โดน
เหมือนเรา
อิอิ
แล้ว
เหมือนเขา
อิทธิฤทธิ์
อ่ะ
ลุ้น
เจ้าแม่นาคีหมดแล้วเงี้
เออเหมือนเขา
เอออีก
ยแบบได้ต้องเป็น
ลุ้นมากับเรา
อันนี้หมดแล้ว
แล้วรอบนี้
หลายรอบอะไรอย่างงี้
ใช่ก็ มันมันมันเขาแรงจริงค่ะรอบเนี้ยก็เลยต้องยอมต้องยอมค่ะ
เออ เออ
เหรียญเจ้าแม่นาคีต้องหยุดผลิตเลยไหมคะหรือยังไง
ไม่ไม่ผลิตไม่ผลิต ไม่กล้าผลิตต่อนานนานแล้วค่ะนานแล้วหลังจากที่มันดูรุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไม่กล้าผลิตแล้ว เออ เออเออ พี่พี่พี่ไหนเขาดูแลไงบ้างในช่วงที่เราเราเป็นอย่างเงี้ยต้องรักษาตัว
ก็ ก็ช่วยแบบจัดการเรื่อง
อืม
เอ่อ hospital อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ดูแลเรื่องแบบตรวจตั้งแต่ตรวจ เอ ที เค นู่นนี่นั่นก็ดูแลหลายอย่าง
เอออะอย่าง
อะไรนะคะ เออเมื่อเมื่อวานค่ะใช่ค่ะ
เราลงแล้วลูกสามตัว
ก็ฉลองกัน แบบกล้าๆกลัวๆ
เออ
เพราะว่าเออมันก็ยังอยู่ในช่วงที่พีคมากๆอยู่เนาะก็ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะแบบอ่ายังไงดีแล้วก็มี เอ ที เค มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ปลอดภัยดีนะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
อืม อืมมีในงานมีอะไรพิเศษไหมคะจัดอีเวนต์อะไรให้เขายิ่งใหญ่ไหมคะสำหรับเรา
ก็เป็นแบบว่า sit down dinner กันอะไรกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบก็ มีเอ่ออยากจะเจอเพื่อนหลายคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอพอมีโอกาสนี้ก็เลยเหมือนใช้เป็นโอกาสที่แบบได้แบบมามาเจอกันคนที่แบบจะได้แบบปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
จัดจัดด้วยกันค่ะไม่ได้แบบไม่ได้เซอร์ไพรส์ว่าจะจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เสียดายไหมว่าไม่ได้จัดแบบจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย
เอานี้นี่ก็ใหญ่แล้วแหละแล้วใหญ่ละใหญ่
เอาใหญ่แล้ว
ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ
มีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะปีนี้
ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะใช่ค่ะ
เออ แจ้งแจ้งให้ทราบได้ไหมคะ
เออ
ใช่ชอบ
<laughs> เออก็มันก็เป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเท่านี้แหละเท่านี้แหละ
อ่า อ่า
เอเซสซอรี่ผู้ชายเหรอยังไงครับพี่แต้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นแบบเป็นแบบของใช้อะค่ะเออ
เออแจ้งให้ทราบได้
อ๋อของใช้เออ
ใช่ค่ะ
ค่
เออเออ
ของใช้
ะ
เออ
เออทำไมเรื่องของใช้ชิ้นนั้นค่ะเออ
นี่คืออะไร
มันมีความพิเศษอะไรไหมเออ
ของใช้มันกว้างมากเลยนะคะ
เออเออ
เออ
<laughs> ก็เป็นของใช้ที่เอาไว้แบบว่าเก็บความทรงจำต่างๆอ่ะบายบาย
เอากล้องถ่ายภา
เราถ่าย
อ่ะ
พ
รูปเออเออ
ถูกต้อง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 
เออ เออ
ใช่ใช่เป็นแบบ
เอออ๋อ
เออ
จะได้
ซื้อมีนัยยะด้วยนะซื้อให้เขาให้เขาถ่ายเรา
แล้วก็ถ่ายรูปอะไร
ใช่ใช่ใช่เขา
แล้วได้ลองได้ลองอย่างได้ลองถ่ายอย่าง
ได้ลองได้ลองแล้วค่ะ
ภาพแรกก็ประเดิมในวันเกิดเลยใช่ไหมคะอย่างไงเอ่ย
ใช่ค่ะก็ก็เป็นการ test ว่าเอ้ยแบตใช้ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นภาพคู่หันกล้องเซลฟี่หรือยังไง
เออก็มีมีทั้งสองอย่างค่ะ
เออ
เราจะได้เห็น
ถามละเอียดเนาะ
จะได้เห็นไหมคะ
ไม่อยากรู้ไงจะได้เห็นข่าวถูก
ไม่แล้วคือตอนนี้ก็คือแบบเราคบ
เออ
ถามละเอียดจังเลย
กันมาเป็นยังไงช่วงที่ผ่านมาก็ happy
ก็โอเคนะคะก็ ก็รู้จักกันไปเรื่อยๆรู้จักกันมากขึ้นค่ะ
เหมือนจะพัฒนาเป็นทำธุรกิจอะไรอย่างงี้คือทำร่วมกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ทำร่วมกันค่ะแต่ก็เหมือนแบบปรึกษากันในเรื่องของแบบการจัดการการอ่าเรื่องโควิดมันก็มีผลกระทบกับกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เขาให้คำปรึกษาเราเราให้คำปรึกษาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม คิดจะแบบทำอะไรร่วมกันไหมคะมีมีงานมีธุรกิจอะไรร่วมกันบ้างไหม
อืมไม่อะค่ะไม่เพราะว่าเพราะเหมือนเท่าที่ทำเราก็
อืม
มีหลายอย่างแล้วเราก็อยากโฟกัสของอันแต่ละอันให้มันโอเคคงไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้อยากทำเยอะเยอะมากๆเพราะมันจะเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ส่วนมากเราจะเป็นที่ปรึกษาให้เขามากกว่าใช่ไหมเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้เรา
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะค่ะ
เออ
อะไรนะคะ
ช่วงนี้เขาหวาน
เขาก็หวานอยู่แล้วนะ
ว้า
หวานเสมอต้นเสมอ
เราไม่
เรา
ปลาย
ค่อยเห็นไงเราไม่ค่อยเห็นแต่
ก็หวานใช่ไหมคะพี่แต้ว
เออ
เราต้องแจ้งให้ทราบบ่อยๆทางอินสตาแกรม
ก็ก็แจ้งอยู่บ้างนะ
เรียกว่าต่างคนต่างข้างรักไหมครับพี่แต้วยังไงเอ่ย
อืมก็ก็โอเคค่ะก็เป็นเป็นอะไรที่มันก็ ทำให้เรารู้สึก happy ค่ะอืม
อื ม
อ่า summer จะมีเพลงใหม่ไหมพี่แต้วเออ
เออ
เออ
อ่ะ
กระแสที่ผ่านมาก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
กระแส
ที่ช่วย
เอา
เพลง
เปลี่ยน
กระแสเอา
ที่ผ่านมาก่อน
เรื่อง
กระแสเพลงที่ผ่านมาก่อน
มาในช่วงโค
อ๋อโอเค
ดีกว่า
วิดฮะ
อืม
ดีนะคะสำหรับเพลงแรกค่ะแล้วก็เออ เดี๋ยวก็มีเพลงสองอีกค่ะซึ่งก็กำลังจะถ่าย เอ็ม วี และใกล้ๆแล้วค่ะก็ก็รอติดตามกันนะคะ
เหมือนตอนนี้เราก็ผันตัวมาเป็นเรียกว่าเป็นนักร้องพวกนักแสดงไปเลยเต็มตัวเลยใช่ไหม
ก็ยังก็ยังเขินๆในการจะเรียกว่านักร้องอยู่มันเหมือนมันเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า เออน่าจะ น่าเราน่าจะแบบ ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เหมือนทำให้เราแบบรู้สึกท้าทายแล้วก็อยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
พอได้เห็นเป็นไวรัลมันใจชื้นไหมคะด้วยความที่เราก็เป็นแบบว่าดาว TikTok อยู่แล้วแล้วคนไปเล่นใน TikTok เยอะอย่างเงี้ยพี่แต้ว
อื ม ก็บังคับบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ใจชื้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> ก็เออก็แต่ว่าก็รู้สึกว่าหลายคน enjoy อย่างเงี้ยแบบบางทีแบบไปเจอแล้วก็อ่ะหนูเต้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เออเออก็ดี
เพลงติดหูด้วยใช่ไหมเพลงติดหูด้วย
อะไรนะคะ ค่ะติดหูมากเลยค่ะใช่ค่ะ
เออ
เพลงที่สองจะคล้ายๆกับยังไงนะคะ
ก็จะเป็นเพลงที่รู้สึกแบบเหมือนเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าสดใสนี่แหละแบบเกี่ยวกับความรักที่แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ข้างรักข้างรักนี่แหละแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบเออฉูดฉาดเท่าเพลงแรกจะเป็นอะไรที่ฟังง่ายขึ้นอันแรกก็ง่ายอยู่แล้วอันเนี้ยก็ง่ายเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังแบบ
ไปร้องให้พี่นายฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ feedback จากเขา
เออไม่ไม่กล้าไม่กล้าร้องให้ฟังเลยค่ะก็ให้เขาก็ดูพร้อมคนอื่นเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
เออ อย่างท่าตรงท่าเต้นเรายังแบบ เหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะก็ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลย
เออ เป็นน่ารักขึ้นเอออย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคำวิจารณ์ว่าโอ๊ยแต้วแบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกไงบ้างกับ
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่เต้นแรงค่ะเต้นแรง
เอออันนี้ก็เต้นแรงไหม
เออเออไม่ไม่
soft ลง
ไม่อันนี้ไม่แรงค่ะใช่
ไม่แรง เป็นน่ารักใสๆแล้วเนอะรอบนี้เนาะ
เป็นใสๆเป็นโยกโยกได้อะไรอย่างงี้อ่ากรุบกรุบค่ะ
เออ เออ เออเออเออ เออเออได้เรียกว่าทำกันได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
เออเออ
ต้องไปเรียนเต้นหรือยังไงไหมคะเข้าคลาส
ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยด้วยท่ามันไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ยากอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
อืม
feel มากกว่าค่ะใช่
โอเค
แต่ก็มีหลายหลายๆเพลงเพลงหมายถึงว่าเพลงอื่นเราก็ไป cover หรือไปไปเข้าคลาสเหมือนเรียนเต้นจริงจังเหมือนกันนะ
ใช่มันก็ก็ก็ใช่ค่ะคือเราก็แบบดูแต่ละอันว่าอันไหนมันจำเป็นจะต้องแบบเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำขึ้นมาไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าสวย
ไม่ย่อเลย